อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วยนะครับ ขอบคุณคุณฟิล์มที่ donate 3 Kino Point มาให้ผมนะครับ ก็ไปเชิญชมเชิญฟังกับตอนต่อไปได้เลยครับ ตอนที่ 2438 อาณาเขตมิลเลอร์ ท่านเป็นถึงน้องสาวของราชาไปและเป็นผู้นำของสปริงเลน นี่ท่านเชื่อในการทำนายจริงๆอย่างนั้นเหรอ บอกเหตุผลที่แท้จริงกับข้าว่าทำไมท่านถึงต้องการจะฆ่าเด็กสาวคนนี้ หานเซินมองไปที่คุณหญิงมิลเลอร์อย่างไม่แยแส คุณหญิงมิลเลอร์ไม่ได้พยายามจะโจมตีเขาต่อ เธอมองไปที่หานเซินอยู่สักพักก่อนที่จะพูดขึ้นมา การทำนายนั้นมีพลังอำนาจจริงๆ ยอดฝีมือน้อยคนนักที่จะทำนายอนาคตได้จริงๆ แต่มันก็มีคนที่ทำแบบนั้นได้ โดยเฉพาะพวกเผ่าพันธุ์เวลี่ไฮ ที่เชี่ยวชาญในวิชาการทำนาย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ท่านจะต้องการเด็กคนนี้ หานเซินพูดพร้อมกับส่ายหน้า คุณหญิงมิลเลอร์ไม่ปฏิเสธข้อกล่าวหาของหานเซินในตอนนี้ร่างกายของนางนั้นอ่อนแอมาก มันอ่อนแอถึงขนาดที่ว่าขุนนางคนไหนก็สามารถฆ่านางได้ แต่พลังนั้น พลังที่นางแสดงก่อนหน้านี้มันแข็งแกร่งมาก แม้แต่นายวินที่เป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ยังถูกฆ่าตายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว พลังที่ผันผวนอย่างประหลาดนั้น ทำให้ข้านึกถึงใครบางคนในตำนานที่เก่าแก่ นึกถึงใครกัน หานเซินถาม ผู้นำของซีเคร็ตคุณหญิงมิลเลอร์พูดอย่างช้าๆ นั่นเป็นไปไม่ได้ ถ้าผู้นำของซีเคร็ตมีจุดอ่อนที่เด่นชัดขนาดนั้นจริงๆ เขาก็คงจะถูกฆ่าตายมานับครั้งไม่ถ้วน หานเซินพูดตอบอย่างไม่อยากจะเชื่อ ถ้าผู้นำของซีเคร็ตมีร่างกายที่อ่อนแอแบบนั้นจริงๆ มันก็คงจะเป็นเรื่องยากที่เขาจะรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการปกครองจักรวาล เขาบัญชาการผู้คนที่แข็งแกร่งมากมาย ถ้าผู้คนเหล่านั้นค้นพบ จุดอ่อนของเขาได้ง่ายๆ มันก็ไม่มีทางที่ผู้นำของซีเคร็ตจะปกครองซีเคร็ตได้เป็นเวลายาวนาน แน่นอนว่ามันเป็นเพียงแค่ตำนาน ถึงแม้ร่างกายของผู้นำซีเคร็ตนั้นจะอ่อนแอในบางครั้ง แต่เขาก็สวมใส่ชุดเกราะวิเศษอยู่เสมอ แม้แต่คนที่ใกล้ชิดกับผู้นำซีเคร็ตก็ไม่เคยได้เห็นใบหน้าของเขา แถมเขายังเชี่ยวชาญในพลังธาตุอวกาศและกาลเวลาอย่างมาก การจะลอบโจมตีหรือกักขังนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงกันแน่ แต่พลังของเด็กสาวคนนี้มันไม่ปกติ บางทีนางอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้นำซีเคร็ตและถึงพวกเขาจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ข้าจำเป็นที่จะต้องฆ่านางเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ของข้าเอาไว้ ข้าจะไม่เอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงกับนาง คุณหญิงมิลเลอร์มองไปที่หานเซินและพูดต่อ เจ้าควรปล่อยนางซะตอนนี้ เพราะ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้า ถ้าเจ้ายังพยายามจะหยุดข้าอีก ข้าจะฆ่าเจ้าซะ หานเซินมีหลายคำถามที่อยากจะถามเด็กสาว หลายคำถามนั้นเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะรู้ถึงคำตอบเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะปล่อยให้เด็กสาวถูกฆ่า ต้องขอโทษด้วย แต่ข้าอยากจะให้เด็กคนนี้มีชีวิตอยู่ต่อไป หานเซินพึมพำเบาๆ คุณหญิงมิลเลอร์ไม่ได้พูดอะไรอีก เธอเพียงแค่ฟันใส่หานเซินด้วยดาบหักในมือ การกระทำของเธอชัดเจนยิ่งกว่าคำพูด เธอทำการตัดสินใจแล้วว่า เธอจะไม่คิดยั้งมืออีกต่อไป ซึ่งเมื่อดูจากการโจมตีนั้น ของคุณหญิงมิลเลอร์ มันเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้ออมมืออีกต่อไป และหานเซินก็รู้ในเรื่องนั้นดี เขาจึงรับมือกับภัยที่เข้ามาอย่างจริงจัง เขาใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วง เพื่อวิเคราะห์วิชาของคุณหญิงมิลเลอร์ หานเซินสามารถใช้อาณาเขตศาสตร์ตงเสวียนเพื่อหยุดอาณาเขตและพลังของคุณหญิงมิลเลอร์ได้ แต่ถ้าหานเซินใช้มันในสถานการณ์นี้ มันก็มีโอกาสที่ตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผย เขาไม่อยากจะทำแบบนั้น นอกจากมันจะจำเป็นจริงๆ วิชาดาบของคุณหญิงมิลเลอร์นั้นคาดเดาไม่ได้อย่างน่าประหลาดใจ มันไม่ใช่วิชาดาบที่มีพลังเหตุและผล แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ ยังคงยากที่จะหลบหลีก เมื่อเขาเห็นคุณหญิงมิลเลอร์ฟันเข้ามา หานเซินก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งเพื่อหลบหลีกดาบของเธอ การเคลื่อนไหวของหานเซินนั้นรวดเร็ว เขาว่องไวยิ่งกว่าคุณหญิงมิลเลอร์ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างดาบหักก็ยังคงฟันมาถูกและตัดแขนของเขา หานเซินมีร่างกายแห่งราชัน Original Water อยู่ ดังนั้นถึงแม้ร่างกายของเขาจะถูกตัด เขาก็สามารถฟื้นตัวได้ในทันที บาดแผลธรรมดาไม่สามารถทำร้ายเขาได้ แต่ทว่าเมื่อเขาถูกฟันโดยดาบหักร่างกายแห่งราชัน Original Water ของเขาก็ไม่สามารถรักษาตัวเองได้ ดูเหมือนว่าดาบหักนี้จะเป็นอาวุธที่แม้แต่ร่างกายแห่งราชัน Original Water ก็ต้านทานไม่ได้ เจ้าควรจะคิดเกี่ยวกับวิธีการรับมือดีๆ การฟันครั้งต่อไปจะไม่ได้ตัดแขนของเจ้า คุณหญิงมิลเลอร์พูด หลังจากนั้นเธอก็ กวัดแกว่งดาบอีกครั้ง ดาบของเธอโค้งเหมือนกับสายรุ้ง และดูเหมือนจะหายไปท่ามกลางการแกว่งเหมือนครั้งก่อน ข้าเข้าใจวิชาดาบของท่านแล้ว หานเซินเคลื่อนไหวและการโจมตีของคุณหญิงมิลเลอร์ก็ไม่ถูกตัวของเขา คุณหญิงมิลเลอร์อึ้งไป เธอแกว่งดาบหักใส่หานเซินอีกครั้ง ดาบสายรุ้งมากมายพุ่งลงมา แต่หานเซินเป็นเสมือนกับผีเสื้อ เขาโบยบินไปมาระหว่างดาบสายรุ้งและหลบหลีกการโจมตีของคุณหญิงมิลเลอร์ได้ทุกครั้ง แต่หานเซินยังคงอุ้มเด็กสาวเอาไว้อยู่ ดังนั้นเขาไม่สามารถตอบโต้ได้ นี่คงจะต้องเป็นการรวมกันระหว่างอาณาเขตมิลเลอร์และวิชาดาบของท่าน เพลงดาบที่เดินทางผ่านโลกกระจกนั้นหลบหลีกไม่ได้ นั่นทำให้คู่ต่อสู้ของท่านไม่รู้ว่าดาบโจมตีเข้ามาทางไหน เพราะพวกเขามองไม่เห็นเส้นทางของใบมีด มันเป็นกระบวนท่าที่ทรงพลัง แต่มันไร้ประโยชน์กับคนอย่างข้า หานเซินพูดขณะที่ยังคงหลบหลีกการโจมตีของคุณหญิงมิลเลอร์อย่างใจเย็น ในที่สุดแล้วคุณหญิงมิลเลอร์ก็ต้องบังคับตัวเองให้ยอมรับว่าหานเซินมองวิชาดาบของเธอออกจริงๆ การพยายามโจมตีต่อไปเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ ดังนั้นเธอจึงลดดาบลง ตอนนี้พวกเราพูดคุยกันได้แล้วใช่ไหมหานเซินไม่ต้องการต่อสู้กับคุณหญิงมิลเลอร์ การทำแบบนั้นจะนำพวกเขาไปสู่สถานการณ์ที่ถูกทำนายเอาไว้ คุณหญิงมิลเลอร์หัวเราะออกมา เจ้าคิดว่าหนีจากวิชาดาบมิลเลอร์ของข้าได้แล้วอย่างนั้นเหรอ ข้ายังหนีไม่พ้นอย่างนั้นเหรอหานเซินถาม ถ้าเจ้ายังยืนกรานที่จะขวางทางของข้าแล้วก็ข้าจะให้เจ้าได้เห็นอาณาเขตมิลเลอร์ที่แท้จริง คุณหญิงมิลเลอร์พูดก่อนที่จะยกดาบในมือของเธอขึ้นมา หานเซินรู้ว่าคุณหญิงมิลเลอร์เป็นผู้หญิงที่ฝีมือสูง ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ลดการป้องกันของตัวเองลง ถึงแม้เธอจะหยุดโจมตีแล้วก็ตาม ข้าจะใช้ดาบนี่ปิดดวงตาข้างซ้ายของเจ้า คุณหญิงมิลเลอร์แกว่งดาบหักของเธอ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มีดาบสายรุ้งที่บิดเบี้ยว ผ่านช่องว่างของมิติปรากฏออกมาให้เห็น พลังของดาบฟันมาถูกหานเซินโดยที่ไม่มีการเตือนใดๆ หานเซินรู้สึกเจ็บปวดที่ดวงตาข้างซ้ายราวกับว่าถูกแทงด้วยเข็ม หลังจากนั้นลูกตาของเขาก็ระเบิด หานเซินไม่เห็นเลยว่าเธอโจมตีมาถูกดวงตาของเขาได้ยังไง การโจมตีที่จะทำลายดวงตาข้างขวาของเจ้า คุณหญิงมิลเลอร์พูดอย่างเรียบง่าย หลังจากนั้นเธอก็แกว่งดาบหักของเธออีกครั้ง หานเซินใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงจนถึงขีดสุด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่สามารถระบุถึงพลังที่ผลักดันดาบหักของคุณหญิงมิลเลอร์ได้ ดวงตาข้างขวาของเขารู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาราวกับว่ามันถูกตัดด้วยใบมีด มันระเบิดเหมือนกับดวงตาข้างซ้ายและมีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก เนื่องจากพลังประหลาดของดาบหัก ดวงตาของเขาก็มีเลือดไหลออกมาอย่างไม่หยุด และเลือดของเขาก็ไม่ตกผลึกเช่นกัน ปล่อยตัวเด็กสาวคนนี้ไป ไม่อย่างนั้นข้าจะโจมตีอีกครั้ง และข้าจะฆ่าเจ้า คุณหญิงมิลเลอร์พูดด้วยโทนเสียงที่แข็งกร้าว ตอนนี้หานเซินตาบอด แต่นั่นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการสัมผัสของเขา เขายังคงดูใจเย็นขณะที่พูดขึ้นมา ข้าควรจะรู้ว่านี่คืออาณาเขตมิลเลอร์ที่แท้จริง ดวงตาของข้าสะท้อนภาพท่านและดาบของท่าน ดังนั้นท่านจึงทำลายดวงตาของข้าได้โดยใช้ภาพสะท้อนนั้น แต่ตอนนี้เมื่อดวงตาของข้าถูกทำลาย มันยังมีอะไรอย่างอื่นอีกที่จะสะท้อนภาพท่านและดาบของท่าน แบบนั้นท่านจะฆ่าข้ายังไง คุณหญิงมิลเลอร์ถอนหายใจ เจ้ายังเด็กเกินไป เจ้าคิดว่านั่นคือทั้งหมดที่อาณาเขตมิลเลอร์ของข้าทำได้อย่างนั้นเหรอ หลังจากพูดอย่างนั้นคุณหญิงมิลเลอร์ก็ยกมือขึ้นและกระจกเก่าแก่บานหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมา มันมีความสูงพอๆกับตัวเธอ กระจกเก่าแก่บานนั้นหันไปทางหานเซินและสะท้อนภาพของเขา คุณหญิงมิลเลอร์แทงดาบไปที่กระจก ดาบหักนั้นแทงทะลุผ่านกระจกไป โดยที่ไม่ทำให้กระจกแตก หานเซินรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดในอก เป็นอาณาเขตที่ทรงพลังอะไรอย่างนี้ ขอบคุณที่ไว้ชีวิตข้า หานเซินรู้ว่าดาบที่คุณหญิงมิลเลอร์ใช้นั้นสามารถแทงทะลุหัวใจหรือ ตัดหัวใจของเขาให้ขาดได้ ตอนที่ 2439 อาณาเขตกายหยก คุณหญิงมิลเลอร์ไม่ต้องการที่จะฆ่าหานเซินเพราะยังไงซะเขาก็เป็นเจ้าของแหวน Mirror Spirit Eye การฆ่าเขาจะสร้างความเสียหายอย่างมากต่อแหวน Mirror Spirit Eye ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณหญิงมิลเลอร์ แต่ถึงเธอจะไม่อยากจะสร้างความเสียหายกับแหวนนั่นมากแค่ไหน เธอก็ต้องการที่จะฆ่าเด็กสาวที่อยู่ในอ้อมแขนของหานเซินมากกว่า ถ้าหานเซินยังคงปฏิเสธที่จะปล่อยตัวเด็กสาวคนนี้ เธอก็จำเป็นที่จะต้องทำให้หานเซินบาดเจ็บมากพอที่เขาจะไม่สามารถปกป้องเด็กสาวได้อีกต่อไป ถ้ารูปภาพสุดท้ายเป็นความจริงข้าหรือหานเซินกันนะ ที่จะไปอยู่หน้ารูปปั้นนั่น คุณหญิงมิลเลอร์สงสัย ท่านประเมินพลังอาณาเขตมิลเลอร์ของท่านสูงเกินไปแล้ว เลือดไหลผ่านแก้มของหานเซินขณะที่เขายังอุ้มเด็กสาวเอาไว้ เขาดูใจเย็นมาก ข้าประเมินพลังของมันสูงเกินไปอย่างนั้นเหรอ คุณหญิงมิลเลอร์ดูโกรธเล็กน้อย เธอไม่เคยอดทนกับใครแบบนี้มาก่อน ถ้าใครมาพูดจาอะไรกับเธอแบบนี้ ถึงพวกเขาจะเป็นระดับเทพเจ้า เธอก็จะฆ่าพวกเขาซะ เธออดทนกับความหัวแข็งและความเสียมารยาทของหานเซินแต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าที่เธอออมมือให้กับเขา มันทำให้คุณหญิงมิลเลอร์ไม่พอใจอย่างมาก และเธอก็ใช้ดาบของเธอฟันใส่กระจกอีกครั้ง หานเซินเคลื่อนไหวในจังหวะที่คุณหญิงมิลเลอร์แกว่งดาบหักของเธอ ดาบหักเข้าไปในกระจก แต่ครั้งนี้มันไม่สามารถทำร้ายหานเซินได้ อาณาเขตมิลเลอร์ของท่านจู่โจมเงาของข้าในกระจกที่ท่านสร้างขึ้นมาได้ และเนื่องจากเงานั้นเชื่อมต่อกับร่างกายจริงๆของข้า ท่านก็จะทำร้ายข้าได้ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องสัมผัสกับเงาของข้า แต่ถ้าว่าเงาของข้าในกระจกนั้นจะเคลื่อนไหวตามข้า ข้าจะควบคุมมันเพื่อหลบหลีกดาบหักของท่านได้ หานเซินพูด เจ้าเป็นคนฉลาด เจ้าเรียนรู้เกี่ยวกับอาณาเขตมิลเลอร์ของข้าได้ในระยะเวลาสั้นๆ คุณหญิงมิลเลอร์กล่าวชม แต่ถึงเจ้าจะทำแบบนั้นได้ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ โลกกระจกนั้นตรงกันข้ามกับโลกของพวกเจ้า ถึงเจ้าจะควบคุมเงาของเจ้าได้ แต่มันก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนกับร่างกายของเจ้า เพราะทุกการเคลื่อนไหวที่เจ้าทำในโลกนี้จะกลับตาลปัตรในโลกของกระจก นอกจากนั้นเจ้ายังตาบอดอีก เจ้าไม่เห็นเงาของเจ้าที่อยู่ในกระจกอย่างนั้นแล้ว เจ้าคิดจะหลบหลีกการโจมตีของข้าได้ยังไง ลองโจมตีข้าอีกครั้งและท่านจะได้เห็นว่าข้าหลบมันได้หรือไม่ หานเซินยังคงดูสงบนิ่งเหมือนเช่นเคย เห็นได้ชัดว่าคุณหญิงมิลเลอร์ไม่ชื่นชอบท่าทีของหานเซิน เธอใช้ดาบหักฟันไปยังกระจกด้วยหนึ่งดาบสายรุ้งของเธอ พลังจากการโจมตีนั้นตรงไปที่เงาของหานเซินในกระจก หานเซินจำเป็นต้องควบคุมการเคลื่อนไหวเพื่อชักนำเงาของเขาหลบหลีกการโจมตีที่เข้ามา เงาของหานเซินจะตอบสนองทุกการเคลื่อนไหวของเขาในทันทีทันใด แต่การกลับตาลปัตรของกระจกทำให้มันเป็นเรื่องยากที่จะควบคุม ผู้คนทั่วไปจะใช้กระจกในตอนที่พวกเขาแต่งหน้าหรือหวีผม เมื่อต้องทำงานบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้การเคลื่อนไหวที่แม่นยำอย่างสูง ผู้คนที่ไม่มีประสบการณ์จะทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง แต่หานเซินไม่ได้กำลังจะทำอะไรที่ง่ายๆอย่างการหวีผม เขากำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด หานเซินจำเป็นต้องควบคุมภาพสะท้อนของเขาเพื่อหลบหลีกการโจมตีที่น่ากลัวของคุณหญิงมิลเลอร์ มันเป็นงานที่ยากลำบากอย่างมากและการโจมตี และการจะทำแบบนั้นขณะที่ตาบอดและได้รับบาดเจ็บ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปแทบไม่ได้ แต่ถึงคุณหญิงมิลเลอร์จะใช้วิชาดาบอย่างเต็มกำลังแล้ว เธอก็ไม่สามารถฟันถูกเงาของหานเซินได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาทำได้ยังไงกัน คุณหญิงมิลเลอร์สงสัยความแปลกใจเริ่มแสดงออกมาบนใบหน้าที่เยือกเย็นของเธอ เธอรู้ว่านี่เป็นเรื่องยากขนาดไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหานเซินเพิ่งจะกลายเป็นระดับราชันได้เพียงไม่นาน เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าหานเซินจะรับมือกับวิชาดาบของเธอได้อย่างง่ายดายแบบนี้ เพราะยังไงซะเธอก็มีประสบการณ์ของสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้า เธอไม่ใช่แค่ศัตรูระดับราชันธรรมดาธรรมดาสำหรับหานเซินตอนนี้หานเซินสามารถต่อสู้กับเธอได้อย่างซึ่งซึ่งหน้า และเขาก็สามารถควบคุมเงาในกระจกด้วยความแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อการโจมตีทุกครั้งของเธอไม่สามารถถูกตัวของเขาได้เลย แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือหานเซินทำแบบนั้นในขณะที่เขายังตาบอดอยู่ มันยากที่จะจินตนาการได้ว่าประสาทสัมผัสอื่นของเขายอดเยี่ยมมากแค่ไหน ถึงสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ คุณหญิงมิลเลอร์ไม่สามารถทำร้ายภาพสะท้อนของหานเซินได้ ด้วยเหตุนั้นเธอจึงลดดาบลง ท่านหญิงมิลเลอร์ดูเหมือนว่าท่านจะทำร้ายข้าไม่ได้ หานเซินพูด คุณหญิงมิลเลอร์ไม่ได้ดูโกรธต่อ คุณหญิงมิลเลอร์ไม่ได้ดูโกรธอีกต่อไป เธอประเมินหานเซินคนที่เพิ่งจะกลายเป็นระดับราชันได้ไม่นานต่ำเกินไป เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าหานเซินจะกลายเป็นภัยสำหรับเธอ แต่ด้วยความสามารถที่เขาเพิ่งจะแสดงออกมานั้นทำให้เธอรู้ว่าเขาคือศัตรูที่สามารถเทียบชั้นกับเธอได้ เขาไม่ใช่แค่ยอดฝีมือระดับราชันธรรมดาที่เธอจะฆ่าได้ง่ายๆ เจ้าแข็งแกร่งมาก คริสตัลไลเซอร์ที่เหลือรอดแข็งแกร่งขนาดนี้เชียวเหรอ นั่นเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆ ถ้าเป็นไปได้ข้าไม่อยากจะเป็นศัตรูกับเจ้า คุณหญิงมิลเลอร์พูดขณะที่มองไปที่หานเซินด้วยความชื่นชม ข้าก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับท่านเช่นกัน ทำไมพวกเราไม่มาร่วมมือกันและหาทางรักษาอาการตาแดง หานเซินยิ้ม แน่นอนว่าพวกเราจะร่วมมือกัน แต่นางจะต้องตายก่อน คุณหญิงมิลเลอร์พูด ทันใดนั้นอาณาเขตมิลเลอร์ที่น่ากลัวก็ส่องแสงประหลาดที่แวววับออกมา เมื่อหานเซินรู้สึกตัวอีกทีเขาก็พบว่าตัวเองถูกกักขังในเขาวงกตกระจก กระจกนั้นปรากฏให้เห็นทุกหนทุกแห่งที่เขามองออกไปแม้แต่พื้นหรือท้องฟ้าด้านบนก็เป็นกระจกเช่นเดียวกัน ภาพสะท้อนของหานเซินอยู่ในกระจกทุกบาน ราวกับว่ามีหานเซินเป็นพันๆคนอยู่ที่นั่น กระจกนั้นสะท้อนซึ่งกันและกัน สีหน้าของหานเซินเปลี่ยนไปเนื่องจากมันมีภาพสะท้อนที่มากมายขนาดนี้ คุณหญิงมิลเลอร์ก็จะสามารถโจมตีเขาได้อย่างง่ายดาย หานเซินจำเป็นต้องหยุดเธอจากการโจมตีภาพสะท้อน การป้องกันตัวเองนั้นกลายเป็นงานที่ยากขึ้นกว่าเดิมมาก และในตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่าเดิมในการจะทำลายกระจกเก่าแก่พวกนี้ หานเซินไม่รู้ว่ากระจกเก่าแก่พวกนี้จะถูกทำลายได้ไหม แต่ถึงพวกมันจะถูกทำลายได้ การทำลายกระจกก็จะทำให้ พวกมันแตกและสร้างภาพสะท้อนนับไม่ถ้วนในเศษเสี้ยวของกระจกที่แตกแต่ละชิ้น แบบนั้นหานเซินก็จะเป็นอันตรายยิ่งกว่าเดิม เจ้ายังมั่นใจว่าหลบหลีกการโจมตีของข้าได้อีกไหม คุณหญิงมิลเลอร์ถามขณะที่ลอยตัวอยู่ตรงศูนย์กลางของอาณาเขตกระจก ก็ต้องมาลองดูกัน บางทีข้าอาจจะทำได้ หานเซินพูด ดื้อรั้นดันทุรัง ด้วยการกวัดแกว่งดาบหัก ดาบสายรุ้งของคุณหญิงมิลเลอร์ก็มีชีวิตขึ้นมา และบินไปหาภาพสะท้อนของหานเซินในกระจก หานเซินใช้วิชากายหยกอย่างเต็มกำลัง ร่างกายของเขากลายเป็นหยกน้ำแข็งและอาณาเขตกายหยกของเขาก็ปรากฏออกมา อาณาเขตกายหยกของเขา ปกคลุมกระจกเก่าแก่ทั้งหมด น้ำแข็งแพร่กระจายไปบนผิวของกระจกทุกๆบาน นั่นมันไร้ประโยชน์ ภาพสะท้อนของเจ้าบนน้ำแข็งก็ยัง จะถูกการโจมตีของข้าอยู่ดี ดังนั้นข้าจะใช้พวกมันเพื่อฆ่าเจ้าได้ ดาบสายรุ้งของคุณหญิงมิลเลอร์ฟันไปในทิศทางหนึ่งในกระจกที่ถูกแช่แข็ง น้ำแข็งก็ไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นมันคงต้องจบลงแค่นี้สินะ หานเซินถอนหายใจ เขาเรียกอาณาเขตกายหยกกลับสู่ร่างกาย ดาบสายรุ้งของคุณหญิงมิลเลอร์ฟันไปถูกหนึ่งในภาพสะท้อนของหานเซินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หานเซินไม่ได้ หลบ เคลงเคลงเคลงดาบสายรุ้งของคุณหญิงมิลเลอร์ฟันไปถูกภาพสะท้อนของหานเซินหลายครั้ง แต่หานเซินยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม มันไม่มีเลือดหรือบาดแผลปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา มันเหมือนกับว่าเขากลายเป็นรูปปั้นหยกที่เด็ดเดี่ยวและสงบนิ่ง แม้แต่ฝุ่นละอองก็ไม่อาจแปดเปื้อนกายหยกของข้า ร่างกายของข้าคือร่างกายของข้า มันเป็นของข้าเพียงคนเดียว และมันไม่มีอะไรในโลกใบนี้ที่จะเปลี่ยนแปลงความจริงเรื่องนั้นได้ ถึงแม้ท่านจะทำลายภาพสะท้อนทั้งหมดของข้า ท่านก็ทำลายข้าไม่ได้ หานเซินยังคงอุ้มเด็กสาวเอาไว้ในขณะที่พูดอย่างเยือกเย็น ครับก็จบไปแล้วนะครับกับ2ตอนรวดไปเลยครับ ก็ขอบคุณคุณฟิล์มอีกครั้งนะครับที่ donate มาให้ผม3 Geno Point นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันอีกทีในคืนพรุ่งนี้